ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับมาไหว้พระ นะครับมาชมศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับ ของวัดนะครับซึ่งอ่อนช้อยสวยงามนะครับตามแบบล้านนานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม รอบๆวัดนะครับซึ่งวัดนี้ตอนหลังนี้นะครับได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับมา ชมความงามนะครับนอกจากได้ไหว้พระชมความงามศิลปะสถาปัตยกรรมของวัดแล้วนะครับวิวรอบๆก็สวยแบบพาโนรามานะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เป็นทางเดินนะครับเป็นบันไดเดินขึ้นไป ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ นี่ครับ คนที่ มีกำลังพอนะครับคิดว่าตัวเองแข็งแรงนะครับ นี่เลยนะครับเดินบันไดหกร้อยยี่สิบสี่ขั้นนะครับระยะทางก็ห้าร้อยเมตร ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้จะค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะถึง ตัวอุโบสถ ก็นี่ครับ พญานาค เป็นบันไดพญานาคนะครับ ก็มี ประชาชนนะครับสาธุชนเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้จะถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับในการขึ้นมาชม วิวนะครับบนวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับตรงนี้จะเป็นประตู นะครับประตูโขงนะครับถ้าใครเดินบันไดขึ้นมานะครับก็จะมาเข้าประตูนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวของ จังหวัดลำปางนะครับของอำเภอแม่ทะนะครับที่เห็นอยู่นั้นคือ ลำน้ำแม่จางนะครับ ซึ่งเป็น ลำน้ำสาขานะครับก็จะไหลไป มันจบกับแม่น้ำวังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้วันนี้นักท่องเที่ยว จำนวนมากนะครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นวิวแบบ พาโนรามานะครับ เป็นถือว่าเป็นมุม มุมเด่นเลยตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าที่ขึ้นบันไดมานะครับ นะครับ และนะครับด้านหลังหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น วิหารนะครับ วิหารสมเด็จองค์ ปฐมนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับวัดนี้ถือว่าเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยงามของ จังหวัดลำปางนะครับ การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกนะครับ ระยะทางจากตัวเมืองลำปางมาก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลแค่นั้นเองนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอที่ตำบลป่าตันนะครับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง นะครับสมเด็จองค์ปฐมภายในพระวิหารนะครับ ก็เป็นศิลปะสถาปัตยกรรมที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ แบบแนวล้านนานะครับ ครับตามประวัติจากบันทึกในคัมภีร์ใบลานเก่าแก่ของวัดนาคหลวงเขียนไว้ว่านะครับครั้งพุทธ กาล พระพุทธเจ้าได้ฌานมาพำนักอยู่เหนือ ม่านดอยแห่งนี้ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่าดอยพระฌานนะครับเนื่องด้วย พระองค์เสด็จมาด้วยการเหาะซึ่งภาษาท้องถิ่นเรียกว่าการเหาะว่า ฌานนะครับดอยนี้จึงได้ชื่อว่าดอยพระฌาน ซึ่งจุดที่พระพุทธเจ้าทรงพำนักอยู่นั้นมีเพียงแค่อาสนะที่นั่งซึ่งประกอบด้วยก้อนหินก้อนดินศิลาแลงก้อนเล็กก้อนน้อย เป็นที่กราบไหว้บูชาของปู่ย่าตายายในสมัย อดีตนะครับ ขณะเดียวกันนะครับดอยพระฌานยังเป็นดอยที่เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่อง ราวลี้ลับเป็นที่ยำเกรงของชาวบ้านเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ชาวบ้าน ตำบลป่าตันให้ความเคารพนับถือนะครับโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลังจากการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งแรกนะครับยังไม่มีผู้ใดมาอาศัยอยู่หรือว่าก่อสร้างเพิ่มเติม มีเพียงการขึ้นมากราบสักการะปีละครั้งนะครับจากคนใน ชุมชนตำบลป่าตันนะครับ ซึ่งพระครู ปัญญาวุฒิคุณนะครับหรือว่าหลวงพ่อปัญญาคันธิโยอดีตเจ้าวาด วัดนาคหลวงท่านแนะนำชาวบ้านขึ้นมาดูแลปรับปรุงสถานที่สร้างบ่อน้ำสร้างศาลาไถปรับสันเขาให้เป็น ลานเพื่อความสะดวกแก่การประกอบพิธีบูชาพระธาตุนะครับและท่านยัง เป็นผู้นำชาวบ้านให้ขึ้นมาประกอบพิธีบูชาพระธาตุเป็นประจำทุกปีอย่างสม่ำเสมอนะครับต่อตลอดช่วงระยะเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ครับตรงนี้จะเป็นด้านนอกพระวิหารนะครับ ก็คือนี่ครับเป็น ช่องบานหน้าต่างนะครับ ให้เห็นถึงศิลปะนะครับ สถาปัตยกรรมการออกแบบนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของพระวิหารนะครับ เป็น รูปต้นโพนะครับ หอระฆังนะครับ ครับพระพุทธรูป ไดบุสุนะครับซึ่งทางวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับก็สร้างขึ้นมา ให้สาธุชนนะครับ ได้เคารพกราบไหว้นะครับซึ่งสร้างมาในภายหลังนะครับ ตอนนี้ก็ นอกจากมาไหว้ที่พระวิหารองค์ปฐมแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับพระพุทธรูป ไดบุสึนะครับซึ่งจะออกไปในทางญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเป็น ประวัติของการสร้างวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ครับแม่ย่าสุมารีนะครับ ครับ ตอนนี้จะ จะเดินกลับแล้วครับ เดินลงจากวัดนะครับ ที่จริงทางวัดก็จะมี รถนะครับ รถกระบะหรือว่ารถปิกอัพนะครับ รับส่งจาก นั่นนะครับ จาก ด้านล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบน แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะ ออกกำลังกายหรือว่าแข็งแรงพอนะครับ ก็นี่ครับ ลองขึ้นบันไดนะครับ